วันโอนเงินเยียวยานะครับไทม์ไลน์ล่าสุดม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า และม สี่สิบ นะครับสำหรับงวดที่หนึ่งที่ยังตกค้างอยู่และงวดที่สองสำหรับบางพื้นที่นะครับซึ่งล่าสุดทางโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันชัดเจนแล้วเกี่ยวกับวันโอนเงินเยียวยาในเดือนกันยายนหกสี่นี้ ผมไล่เลียงไปทีละกลุ่มเลยนะครับกลุ่มแรกเลยก็คือม สี่สิบ สำหรับสิบหกจังหวัดแดงเข้มเพิ่มเติม ที่สมัครม สี่สิบ และจ่ายเงินสมทบในช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ท่านจะได้รับเงินเยียวยาคนละ ห้าพัน บาท โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของท่าน ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ สำหรับม สี่สิบ ที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดแดงเข้มเพิ่มเติมที่สมัครใหม่ช่วง สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ชัดเจนนะครับตอนนี้ไปตรวจสอบสิทธิ์และผูกพร้อมเพย์รอรับเงินได้เลย นะครับกลุ่มต่อไปนะครับก็เป็นกลุ่มสำหรับงวดที่สอง ของผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมนะครับงวดสองนะครับไปทีละมาตราเลยม สามสิบเก้า งวดสองนะครับ ห้าพัน บาท โอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ม สี่สิบ โอนวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ อันนี้สำหรับงวดสอง สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมนะครับ และม สามสิบสาม งวดสอง โอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ นี่เป็นกลุ่ม สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่ง สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมนะครับเงินเยียวยางวดสองม สามสิบเก้า โอน ยี่สิบเอ็ด กันยายนม สี่สิบ โอน ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กันยายนม สามสิบสาม โอน ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับชัดเจนนะครับตามนี้ และในส่วนของผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิม ที่สมัครมสี่สิบรายใหม่ ภายในเวลาที่กำหนด ก็คือถ้าเป็นกลุ่มสิบจังหวัดแดงเข้มแรกเนี่ยเขาให้สมัครใหม่ภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมและจ่ายเงินสมทบงวดแรกภายในสิบสิงหาคม นะครับรวมถึงกลุ่มสามจังหวัดแดงเข้มเพิ่มเติมก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราและอยุธยา ที่สมัครมสี่สิบรายใหม่ และจ่ายเงินสมทบภายในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา สองงวดพร้อมกันเลยก็คือ ห้าพัน บวก ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท เรียกว่ารวบยอดเลย ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ชัดเจนนะครับแต่ละกลุ่มที่ยังเหลืออยู่สำหรับเงินเยียวยานะครับซึ่งโดยสรุปภาพรวมก็คือสิบสามจังหวัดแดงเข้มเดิมได้รับเงินเยียวยาคนละสองงวดนะครับก็คือสองเดือนและสิบหกจังหวัดแดงเข้มเพิ่มเติมได้รับเงินเยียวยาคนละหนึ่งงวดนะครับหรือว่าหนึ่งเดือน ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่เงินยังไม่โอนเข้าบัญชีตามวันที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็มาจากท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลหรือว่าคำนำหน้าชื่อนะครับและยังไม่ได้แจ้งเปลี่ยนข้อมูลกับทางประกันสังคมนะครับก็ขอให้ท่านไปแจ้งกับทางประกันสังคมเกี่ยวกับคำนำหน้าชื่อชื่อนามสกุลที่เป็นปัจจุบันของท่าน รวมถึงท่านที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนก็ผูกให้เรียบร้อยนะครับซึ่งการผูกพร้อมเพย์ก็ทำได้ทางแอปธนาคารในมือถือของท่านนะครับทำเองได้เลยหรือว่าจะไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับจะทำทางเว็บไซต์ของธนาคารหรือว่าจะไปที่สาขาของธนาคารก็ทำได้นะครับสำหรับการผูกพร้อมเพย์ ท่านที่เคยผูกพร้อมเพย์แล้วกับหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็ยกเลิกก่อนแล้วมาผูกพร้อมเพย์ใหม่กับหมายเลขบัตรประชาชน ส่วนบางท่านบอกว่าผูกพร้อมเพย์แล้วกับหมายเลขบัตรประชาชนทำไมเงินไม่เข้านะครับสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็น่าจะมาจากบัญชีที่ท่านผูกพร้อมเพย์นั้นอาจจะถูกปิดไปแล้วนะครับก็ขอให้ท่านเช็คสถานะทางบัญชีว่าบัญชีนี้ที่ผูกพร้อมเพย์ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ถ้ายังใช้ได้อยู่นะครับท่านก็ลองโอนดูก่อนก็ได้ครับลองโอนพร้อมเพย์เข้าบัญชีธนาคารดูลองดูว่าโอนเข้าหรือเปล่านะครับถ้าโอนเข้าก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิด บัญชีโดนปิดไปแล้วเนี่ยท่านก็เปลี่ยนการผูกพร้อมเพย์ไปผูกพร้อมเพย์ใหม่กับบัญชีธนาคารคารอื่นก็ได้นะครับและเมื่อท่านแก้ไขข้อมูลหรือว่าผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว ก็รอรับเงินเยียวยารอบเก็บตกนะครับซึ่งก็จะโอนให้ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ทุกสัปดาห์นะครับ โอนทุกสัปดาห์จนกว่าเงินจะเข้าบัญชีตามสิทธิ์ของท่านนะครับถ้าอยู่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมได้คนละสองเดือนถ้าอยู่ สิบหก จังหวัดแดงเข้มเพิ่มเติมได้คนละหนึ่งเดือนนะครับก็จะโอนซ้ำให้ทุกสัปดาห์ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นี้ ส่วนผู้ที่เพิ่งไปสมัครม สี่สิบ นะครับรายใหม่นะครับเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับและเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์แต่ท่านมั่นใจว่าท่านอยู่ในพื้นที่แดงเข้มจริงนะครับท่านประกอบอาชีพตามที่รัฐบาลกำหนดไว้จริงนะครับท่านก็สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์หรือว่ายื่นอุทธรณ์ได้นะครับโดยขอให้ท่านนั้นไปดาวน์โหลดคำขอยื่นอุทธรณ์ทางเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับหรือว่าจะถ่ายเอกสารแบ่งกับเพื่อนๆก็ได้นะครับคือดาวน์โหลดมาชุดดิงแล้วก็ไปถ่ายเอกสารนะครับจากนั้นก็กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มและแนบเอกสารจำเป็นที่ระบุไว้ในแบบฟอร์มนะครับซึ่งก็จะมี สำเนาบัตรประชาชนของท่านนะครับรวมถึงเอกสารนะครับบิลใบเสร็จต่างๆที่ยืนยันว่าท่านอยู่ในพื้นที่จังหวัดแดงเข้มจริงนะครับจากนั้นก็ส่งคำขอทบทวนสิทธิ์พร้อมเอกสารที่แนบไปส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของท่านนะครับจะไปส่งด้วยตัวเองก็ได้หรือว่าจะส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ